สวัสดีค่ะพี่ตาทำอะไรคะ
โอ้ย
พี่ตาเป็นคนใส่ตังค์อย่างเดียว
ไม่ใส่ใส่ขนมดีกว่าเป็นคนใส่ขนม
พี่ตาเตรียมของไปตักบาตรพรุ่งนี้เหรอลูก
ใช่เพราะว่าพระจะ มาโรงเรียน
พรุ่ง
นาริตะพรุ่งนี้
จะ ทำบุญเข้าพรรษา
โอเค ทำบุญเข้าพรรษานะคะก่อนหยุดยาวใช่ไหมลูก
หยุดยาวนะคะ
นี่นะคะ มีพระทั้งหมด9รูปนะคะเราก็จะเตรียมนมแล้วก็ขนม เราจะทำอย่างละ ชุดแต่2คนเป็น18ชุดนะคะกับน้องเกียวนะคะ
ป้ามันแก่ไง
เอาให้เดี๋ยวให้ยาย
นี่ทางนี้ค่ะทางนี้ทางนี้นี่ทางนี้
เอ๊ะ ไม่
อ่ะอันนี้ใส่
ต้องใส่นม
เออใส่นมแล้วก็ใส่ขนมนะลูกทำสวยๆนะคะนั่งสวยๆค่ะ
เอออ่ะ
โอเค
พระเป็นผู้ชายหรือว่าผู้หญิง
เป็นผู้ชายค่ะลูก
ผู้ชายก็ใส่ช็อกโกแลต
ค่ะเอาขนมใส่ด้วยค่ะ
ขนม
โอเคพี่ตาใส่
มีปัจจัยด้วย
มีปัจจัยด้วยนะคะเอาปัจจัยใส่ด้วยลูกโอเค
เรียงใส่นะคะเรียงอย่างนี้นะคะ
เรียงสวยๆมันยังโอเคเก่งไหมโชว์โชว์โชว์
นี่ โชว์โชว์โชว์ค่ะโอ้
โอ้เก่งมากค่ะ
อันนี้
ตัดใส่เรียงไว้ดีนี่นี่
เกือบมันว่าอ่านไลน์กลุ่มตัวนี้
นี่
เกือบคุณแม่แพรวพราวไม่อ่านไลน์กลุ่มนะคะห้องแม่ทันมาป้าบอกแม่เปิดมาป้าบอกแม่อ่านไลน์กลุ่มคุณครูด้วยนะ
ไป เอ้าเขาไปก็ไปทำบุญ
ก็เลยพอดีโทรหาแม่เพิ่นก็เลยบอกอ่านไลน์กลุ่ม ว่า พอดีไลน์กลุ่มว่าเห็นเตรียมของตักบาตรนะคะมีพระ 9รูปค่ะ
ทำบุญ เข้าพรรษา โรงเรียนสาธิตนะคะ
กินให้พี่น้องเบิ่ง
เก่งมากเลยค่ะพี่ตะโอ้โห
ถ้าไม่พอนี่ไปซื้ออีกเลยนะคะนี่
ค่ะ พี่ตะเอา ปัจจัยเอาเงินใส่ด้วยนะคะจำเสร็จแล้วเอาเงินใส่ด้วย โอ้ยเก่งมาก เก่งมากเลย
นี่นะคะเราก็จะทำอย่างนี้นะคะ แม่ก็บอกมาคือกัน โอ้ยังเหรอเอารถเรียนแล้ว
เห็นบ่เนาะนี่บ่เป็น พี่ตาใส่อันเดียววะ
เออใส่อันเดียวแหละแต่ว่าเอาเดี๋ยวออกมานะเอาหนาคนออกมา
เอา จ้ะ
ไม่ไปยังไงเนี่ย
สองอันเลย
เออว่ามันยังดอก
เออ
โอเคค่ะนั่นอะไรค่ะไหนไหนดูซิ
พี่ตาใส่ให้ถูกทางนะคะ
โอ้สวยแล้วค่ะเอาให้ยายครูจัดให้ใหม่ก็ได้
โอ้ให้ยายภูจัดให้นะคะ
โอเคพี่ตาเอาใส่ค่ะ
หมดแล้ว
นี่
ยังไม่หมดค่ะ
ไงค่ะถุง มีถุงค่ะถุง
เก่งลายล้านค่ะ
จะไปใส่บาตรพรุ่งนี้
ป้าก็จะไปนะคะ
พี่ตา
ป้าวิเชียนใช่ไหมเนี่ย
ไปตักบาตรด้วยกันค่ะ
ได้
ป้า
ค่ะ
ไม่มันให้ถ่ายรูปคุณครูให้ถ่ายรูปอย่างเดียว
ค่ะ คุณครูว่าผู้ปกครองก็มาตักบาตรร่วมกับ นักเรียนได้นะคะ
น้องๆได้นะคะ
บอกป้าตอนไหน
อ๋อป้าก็อ่านที่แม่ส่งมาให้ป้าเนาะ
โอ้ย
ที่เชื่อว่าผู้ปกครองมาตักบาตรกับลูกหลานได้นะคะ
ป้าอ่านได้เหรอภาษาอังกฤษน่ะ
โอ้ไม่ได้ค่ะแม่แพรวอ่านให้ป้าฟังค่ะ
อ๋อ
โอ้ แม่แพรวแปลเป็นภาษาไทยให้ป้าฟังค่ะ แล้วก็เปิด Google เลยค่ะ โอ้เก่งมากค่ะ
โอ้โหเก่งค่ะ
จัดระเบียบใหม่
จัดระเบียบหน่อยค่ะ
จัดระเบียบหน่อยนะคะโอเคนะคะเดี๋ยวเราจะเตรียมตัวไปใส่บาตรสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บุญเข้าพรรษานะคะ
ไม่เองเขียนไม่เองเขียนไม่เอง แกแกแกไม่เอง
ค่ะเคเวนอร่อยไหม ชอบไหมคะ ไหนกัดที กรอบไหม ไหนเสียงกรอบ กัดหน่อยดิ อันนี้เขาเรียกว่าแคป
แค่ไป
เก่งมาก
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นิลุยชาแนลนะคะ วันนี้นะคะ มีกล่องผลไม้จาก ไร่ สวนทุเรียนภูวดลจันทบุรีโอยพี่บาน ผลไม้จากพี่บานส่งมาจากจันทบุรีมาให้นิลุยแล้วก็แม่ต้อมนะจ๊ะ ขอบคุณพี่บานมากนะคะ เพิ่นส่งอย่างมาให้เบิ่งก่อน อ๋อ เออ มังคุด กับอะไรนี่ กับทุเรียนแห้ง ทุเรียนแห้ง ถ่ายรูปให้หน่อยนะคะ อึด
หนึ่งสอง ผู้ใดจานังข้างหลัง
คนสวย ใครผู้เห็นว่าให้อันนี้สวยอยู่ดิ พี่มวยแบบว่าหรืออะไรนะจื้ออะไร คือหนักอ๋อมีอันนี้ด้วย อะไรนี่
ทุเรียนกวนไหมคะ
ทุเรียนกวนไหม เดี๋ยว ลองดู ว่ามันคืออหย่าง
ลองดูดิบอก
อาจจะเป็นทุเรียนกวน อ๋อทุเรียนกวนทุเรียนกวนจริงๆ ทุเรียนกวนค่ะ อันทุเรียนอบแห้งกับทุเรียนกวน อันนี้เป็นมังคุด ขอบคุณพี่บานนะคะจากไร่ภูวดลจันทบุรี เพิ่นมีเพจอยู่เด้อ เพจเพิ่นกับสวนทุเรียนภูวดลจันทบุรีเหรอพี่น้อง เบอร์โทร 0800140327 อยากได้ทุเรียนหรือมังคุดหรือเงาะ ก็โทรไปได้นะคะ บริการดี แม่ตอมแหงอยากไปเยี่ยมอยู่ ได้กินอะไรเหรอ
ชิมไง
เออแซ่บ
หอมไปต่อมบ่เนาะเบิดแล้ว
บ่หอดดอก อีกหน่อยหนึ่ง ชอบกินมังคุด มากินมังคุดกว่าทุเรียน กลัวเงาะ มันเป็นเปรี้ยวๆหวานๆดี เงาะกินหลายกะ เป็นปุ่นทองมันหวาน
เนื้อจะถ่ายกินเพิ่มไปเลยได้สองหน่วย
อีกหน่อยหนึ่ง
แซ่บบ่แซ่บก็ไปตามกันนะคะสวนทุเรียนภูวดล ของพี่บานนะคะ
ว่าเป็นกระดานเลย ว่าเป็นกระดานนี่เลยอะ คือแบบแกหน่วยใดมากก็คือแบบว่าร่างอันมันจะเป็นกระดานไงมังคุด
เมื่อไป
แต่อันนี้บ่เป็นกระดาน แกมากหน่วยใดกะ
มด มดแท้ๆละมั่ง
ฮะ
มดแท้ๆละมั่งนี่บ่ได้ไปใส่ดอก
โอเคพี่น้อง ขอบคุณพี่บานนะคะใครอยากสั่งก็ไปสั่งได้นะคะ ไร่ทุเรียนภูวดล นั่นแหละ โอเคพี่น้องขอบคุณพี่บานจ้า
เพิ่นนั่นเห็นเห็ดบ่คือประมาณหมู่
มีเห็ดอยู่ คนบอกเคยมานะ นั่นเถิง มันเกิดขึ้นไปอีกยังอีก
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง
พี่น้องเบิ่งอีหยังนี่ เบิ่งที่ล่ะเบิ่งเห็นดอกนี่แล้วว่างั้น ย่างกายมันพอแห้งอ่ะเด้
<laughs> เอาดิอย่ายิง อืม
อ๋อมันคือหลอดได้
เก็บดอกนะกันมา
อืม
อันนี้ดอกนี้ อันนี้มันเห็นดอกนี้เด้สู้นี่ใบไม้ปลูกมันอยู่ เพราะอันนี้เฮอใหม่นี่
คือหลอด
เอ้ยพี่น้องเบิ่ง
รอดสายตาเลยเนี่ยดิ
เอาก็มาหลายรอบเลยเหมือนเจ้ากันนะ
เอองั้นก็ไปใหม่เนี่ย
ห้องหันห้องมันมีไข่เดี่ยวไข่ไงเด้
มีใครเดียว
อืม
เอ้ยพี่น้องละ มึงตีละ เดี๋ยวเฮ็ดออกคือเจหญิงมาก่อนจังสิบ่ดำ มาอย่ามาถือให้นะ
อืม
อ่ะถือไว้ ป้าตุน มันอยู่ไต่เฮือใหม่มันรอดมาได้ยังไงคนไต่เป็นรอยรอบเลยเลยพี่น้องนี่ จะคว้างกับมาเป็นบ่
ว่ามันคนบ่หลายเพราะว่าเขาเจ้าบ่ได้
เข้ากับมาเด้เนาะ แม่นว่าเขาบ่มาดิ
ดอกงามครับ สวยสดงดงาม พี่น้อง
ดอกนี้งามกว่านี้ ใหญ่มาก จังไดจังอยากย่างมาหมองนี่ย่างมาย่างมาเห็นปั๊บ อันอื่นเอาเนาะ
อืม
อีหลี ย่างกายไปได้เอาสายตาเสียงมาจังหน่อยมาเห็นเฉย
สายตาเสียงมา
หมานสุดๆทุกคน
หลอดสูง
เดี๋ยว
หลอดไงค่ะกูเป็นตลอดมาได้ดิเนาะ
บางทีหมกปลูกอยู่ พี่น้องไป
เป็นน้ำเผยร้องเพลงไหนบ่นะ ชีวิตไอ้คือกินคือตัวสั่งบ่นะ
โอ้ย อ่ะแดง
โอ้ย
เฮ็ดหมานเนาะ
มีการเรียนก่อนเลย
มันเอิญมึงมาเต็มตามกอก
พี่น้องเบิ่งจิล่ะ
โอ้ยแต่ให้เท้างุ่มมันลงในไหนยังไงไปไว้ทางเดียวกันเออ
นี่บ่ นี่เบ้ยสวย ไปพี่น้อง
นี่โอเคครับ